ลารับย่างนะสรุปฮีโร่ลารับย่างก็จะมี Shadow Demon นะ Gyrocopter Timbersaw Ember Spirit แล้วก็ Bloodseeker นะส่วนด้านบน Ninetails นะ มี Undying Hoodwink Primal Beast Anti-Mage แล้วก็ Razor ฮะ ด้านบนนะเป็น Primal Beast ยืนเลนคู่กับ Hoodwink ฮะ support 5เป็น Gyrocopter นะโอ้มาถึงก็จีกันแล้ว Flak Cannon ไปก่อน Rocket Barrage โทษทีครับ Rocket Barrage ไปก่อน1 skill นะครึ่งหลอดไป Bloodseeker กับ Primal Beast โอเคกินกันไม่ลงอยู่
First blood.
เอาน้อง ฟอง first blood ไป
First blood!
แล้วฮะ
I cut you or I split you!
จาก Timbersaw ฮะ อ้าวผม
Peaceful.
เนี่ยผมฟังแป๊บเดียวฮะ ไปแล้วฮะ Timbersaw เหมือนจะสู้เลย Undying ไม่ไหวฮะ
No.
ด้านนำบน Bloodseeker โดนตอดเลือดจนตัวตายหรือเปล่าใช่ เอาอีกแล้วฮะ Razor ขออนุญาตดูดแบบไม่หยุด skill หนึ่งมา เรียบร้อย Plasma Field ฮะ
Dire's middle tower is under attack.
อีกหนึ่ง kill easy easy ปิดมาด้านบนนะครับ Rocket Barrage อัดไปที่ Primal Beast ฮะ วิ่งเขาใส่ไปหนึ่งทีแต่ว่าหลบ เอ๊ะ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 จะไล่อย่างเราโอ้จะหลบขอบคุณครับมาเลยครับมาเลยครับพี่ครับ Bloodseeker หวานแล้วครับแบบนี้
Tree hugger.
ไม่เป็นไรคุณวิ่งบอกว่าเดี๋ยวรับจบเองเรียบร้อยฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงอีกแล้วตรงกลางฮะ Searing Chains ไปหนึ่งทีฮะแต่ เกือบไม่รอดนะแต่ว่า Razor level 6แล้วเปิด ulti เดินลุยฮะเดินครับเดินครับเดินอ้าวคน warp ซ้อนแล้วดีใจด้วยฮะ Ember
Killing spree!
Bloodseeker มาเลือดจริงๆกับนี้ชอบแต่ว่าไม่มี mana นั่นเองฮะ Hoodwink ก็มาไม่ได้มาแค่คนเดียว บาเซลกูหนี กูก็ไม่ไหว โอ้ rune เป็นใจ mid lane นี่แท้ true ได้ regeneration นะฮะ Bloodseeker กลับเลนตัวเองโดนรวบจาก Hoodwink แต่ว่า โดน missile ปักหัวไว้หลบไปก่อนนะไปมองเลเวล5มีโลตัสด้วยน่าจะทำอะไรไม่ได้ โอ้ย อีแค่เฉียวๆนะหายไปข้อหนึ่งโอ้ ยไม่เข้าเลยจ้า เอาน้องฟองโดนขนาดนี้ปักเสาเลยดิครับไหนๆก็ไหนๆแล้วรออะไรครับกด stick ขึ้นมาเดินอ่อยไปก่อนอันแน่มีโยกหลบ ขอบคุณครับ
Killing spree!
รวบไปฮะ Bloodseeker โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ววางบัตรไลท์ไปที่พื้นแล้วยังไง แล้วยังไงไม่มี mana อยู่ดี
Dire's middle tower is under attack.
โอ้ย คุณ Razor ครับ
Dire's courier's gone down in flames.
บวกไม่หยุด กด stick ขึ้นมาหนึ่งกรึบ ว้าวว่าใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วครับเลเซอร์บอกอ้าย
Double kill!
What ไอเราก็นึกว่าเลเซอร์ตาย เอ้า
Dire's middle tower is under attack.
โอเค อย่างน้อยก็ได้ไปหนึ่งก่อนตาย เรียก warp ได้สองตัว ดีดีดี บูดวิ่งดูดแมวเพลินๆอ่าเราได้เพลินๆมาแล้วเลเซอร์นะจะออก Orchid ก่อนชิ้นแรกอะ โอ้
A tool to
โอ้
Dire's middle tower is under attack.
อุ้ยเกือบโดน
Dire's structures are fortified.
รวบไปก่อนหนึ่งที เอมเบอร์มี Arcane Rune ขอเล่นหน่อยได้ป่ะ
Dire's middle tower has fallen.
ได้ป้อมกลางไปแล้วฮะบัตรไหลมาวางพื้นไล่ไปที่ฮูดวิงอะ Searing Chain มัดไว้
Bonded, you and I.
missile ปักที่หัว Flak Cannon ไล่ต่อ
Dire's middle tower is under attack.
เรียบร้อยอะขาป้อมนะ มากันสี่คนเพื่อซับสี่ก็ <laughs> ขำด้านล่างนะฮะ เออทิม เบอร์ซอตัวแตก
Dire's top tower is under attack.
แล้วหันมาก็ ตัวแตกอีกแล้วเอ็ม dominating แล้ว คิวคิวครับ ปล่อยจอยไปฮะ ด้านบนดีกว่า จับกระทืบแล้ว
I owe you one. I owe you one.
รับเจออีก8 วินาทีฮะ ยังไงก่อน ยังไงก่อน อ้าวไม่มี warp ด้วยนี่ ไม่มี warp ด้วย
Dire's top tower is under attack.
นี่ เป๊ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่กลัว
Dire's courier has been slain.
กลัวที่ไหนล่ะครับ
Invisibility.
Primal Beast ไม่กลัวนะ missile ปักหัวไปหนึ่งที
Dire's top tower is under attack.
โอ้โดนเปิร์กไป แล้วเกือบหมดหลอดกดสติ๊กเกอร์ขึ้นมา ไม่รอด
Ever seen someone bleed out in the mech?
นะ โอ้โห
Not my fault they don't.
เฮ้ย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 
Behold my searing chains.
โอ้
Get you
โห
in the end.
Learn from your mistake.
ทั้งหมดทำเพื่อ AM ฮะ AM ได้ประโยชน์สูงสุด เงิน Ember 3,700เนี่ย ตอนนี้เลเซอร์เงิน 6,000 แล้วนะ
Dire's top tower is under attack.
ผมว่า ถ้าไม่รีบหนีนะ Timbersaw แต่ว่าไจโรมาเจอก่อน ปัก missile ไปลงหัวไปก่อนนะ เปิด vision ไปก่อน
Dire's top tower is under attack.
จะบวกจริงๆเหรอ เลเซอร์เวล10เลยนะ เวอร์เป็นการเรียก skill นะเล็กน้อยขอฟาร์มในตัวปากหวาด
Dire's top tower is under attack.
ไปก่อนแล้วหนึ่ง มา แล้วฮะฮูดวิง
Dire's top tower has fallen.
แล้วก็ Undying ของน้องฟอง
Radiant's middle tower is under attack.
บวกกันหรือเปล่า ยังไงก่อน เลเซอร์ผูอ๋อเอ็มวิ่งเข้าไปหา Shadow Demon นะ ปักเสาน้องฟองปักไปกลางวงดงตีนเลย คิดว่ากลัวที่ไหนล่ะ เออ ตบไปเต็งไปดิ เลเซอร์ผมแตกไปแล้วหนึ่งฮะ เจอเอมเบอร์มารุมแต่บอลบีวาร์ปซ้อนขนาดนี้กระทืบอย่างเดียวครับ ลบโอ้โหโอ้โห หายไปดิครับ ปิด passive ขนาดนั้น AM ยังอยู่นะ Bloodseeker ทำยังไงดี Bloodseeker ทำไงดี Bloodlust ก็ไม่มีออก Searing Chain มัดไว้ส่งเวลาให้ AM บิงเข้าไปซัดที่ Bloodseeker ต่อ เอมเบอร์พยายามจะหนีฮะ mana เองก็หมด โอเค มี stick อยู่หนึ่งรอดไปฮะ Timbersaw warp ลงมาต่อหน้า ไม่กลัวครับ ไม่กลัวครับกลัวที่ไหนเพราะเรามี vision อยู่ ปาดเข้าไปที่โอ้โหเจ็บมาก แต่เปิด Blade Mail ทันนะโอ้โหโดนอัดหน้าไปอีก ชาร์เตอร์ชุดอัดไปเต็มขนาดนั้นดูดครับดูดดูดครับ ดูด
Dire's middle tower is under attack.
เอาโดนหุบไปก่อน คุณวิ่งโดนหุบไปก่อนยังไงครับ เลือกฮีโร่ต้นเกมมาแต่ว่าดูท่าจะไม่ได้เล่นนะฝั่งร้านรับย่าง เอ้ยแต่ว่าก็ได้อยู่เดี๋ยวแกเขาก็ไม่ได้ ได้อยู่ได้อยู่แล้วซิกเกอร์เขาก็ไม่ฟาร์มแล้วไงมี ulti ไงกรีดไงรับเจอไปที่ฮูดวิ่งวิ่งวิ่งไม่หยุดนะแต่ขอมุดไปต้นไม้ก่อนรวบครับ
Of course I underestimated you. Look at you.
ของฟองโดน missile ปักหัว Flak Cannon ยิงกระจายเข้าไปโอ้ว้าว เลเซอร์ยังไงครับ จะอยู่หรือจะไป ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วกูไปเอาป้อม
Radiant's
กลางให้ได้ฮะเลเซอร์ warp มาแล้วฮะรวบแล้วตัดต้นไม้อย่างรวดเร็วฮะ เปิดสตาร์ทมาฟิวไปก่อนแล้วหนึ่ง ซิลิงเชนมัดไว้ missile ปักหัวต่ออีกหนึ่งทีไม่ต้องเล่นนะเลเซอร์อยู่ตรงนั้นแหละโอ้ smoke หลบก่อนนะ smoke หลบก่อน กะว่าจะไปกระทืบ AM นะแต่ AM เอากลับมาฟาร์มบ้านตัวเองเรียบร้อยแล้วนี่เอง บวกกันนัวๆอีกแล้วเลือดกองไปทับเพราะว่าบิต จมดินไปแล้วกับบอลไปแล้วหนึ่งไงยังไงวูดวิงทูชัปเตอร์ชูชัปเตอร์ อัดไปที่ชาโดว์เดมอนนะแต่ว่าไม่รอดเองหรือเปล่าแบบนี้
Radiant's top tower is under attack.
น้องฟอง ต้องหนีแล้วฟองต้องหนีแล้ว ปัดไหลวางพื้นลงไปโดนซีรีส์ชีมัดไว้โอ้โห เสียเสาไป ด้วยนะเสียเสาต้องเสีย
Radiant's top tower is under attack.
เสา ต้องเสียอันตินะก่อนตาย ไอ้นะ เลเซอร์มาแบบ
Dire structures are fortified.
ขออนุญาตหล่อเท่แต่ว่าโดนหุบครับจังหวะแม่
Radiant's top tower is under attack.
เอา โดนบัตรไหลวางพื้นไปอีกอย่างนี้ยังเอาเด็กชายภูมิก็แตกตามเอา
Radiant structures are fireproof.
smoke ครับ smoke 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 เปิดไปเจอเลเซอร์ก่อนแล้วครับปรับเจอลงไปก่อนหนึ่งทีบัตรไหลวางตามตูดไป missile ปักหัวอีก น้องฟองปักเสาไว้รอแต่ว่าน้องฟองเองโอ้โหเจ็บสุดเจ็บสุด ได้ไป2 kill นะกับ 1 เสา
Radiant's middle tower is under attack.
ไอมอบีสมี Blade Mail ก็ขึ้น BKB เหมือนกันนะ โดนซีรีส์เชดไปก่อนหนึ่งทีนะโดนเปิด Blade Mail รออะ บุดวิ่งรวบใจโลได้จุ๊บไปก่อนหนึ่งที เจ็บเจ็บมากเจ็บอยู่ครึ่งหลอดเอาเลเซอร์มาเจอใจ โลฮะ warp ทันหรือเปล่า
Radiant's bottom tower is under attack.
ไม่ทันนะใจโลคอปเตอร์ มาพร้อมกับ damage 62อะเดินไล่ครับเดินไล่ครับ ด้านบนไอเอ็มโดนทิมเบอร์ซอไล่จี้อะแต่ว่าบิงอ้าวบิงกูก็มีบิงอ่ะแล้วไงอ่ะเอาดิ อ่ะโบกไม้โบกมือโบกไม้โบกมือทักทายอะไม่ได้มีบิงแค่คนเดียวนะทิมเบอร์ซอบอกกูก็มี ครับเขย่าไปหนึ่งทีฮะ Plasma Field ลงไป โอ้ยแรงมาก ไม่ตายก็แปลกแล้ว3-1ขนาดนั้น <laughs> Primal Beast กับ Razor smoke เข้าด้านข้างนะ ส่วนฝั่งได้นี่ยังไม่รู้ว่าโดน smoke ส่วนเปิด Plasma Field ไปก่อนหนึ่งทีพุ่งเข้ามาใส่น้องฟองปักเสาไปก่อนแปลงร่างเอาไป ulti กดเฟงลงไปหนึ่งทีโอ้ชาชูชัปเตอร์ไปอัดไปเต็มๆที่เอเบอร์ฮะเฮ้ย
What I've got planned for you.
ไฮโลคอปเตอร์ปะ ดูไม่ทัน
Radiant's middle tower is under attack.
อ้าว พุ่งเข้าไปครับพุ่งเข้าไป รวบได้ก็จับเขย่า เอ้า ได้อยู่ดี ส่องวางบัตรไรลงไปที่พื้นด้วยบัตรรับเจอไปที่ใครเอ่ยไปที่น้องฟองนะไปที่โอ้อันไดอิง หรือเปล่าใช่วะดูไม่ทัน เรียบร้อยไปถึงฮะ Timbersaw ตามด้วย Gyrocopter ฮะหลอกครับ หลอกหนูเข้ากับดักแบบนี้โอ้โห หายไป3อ่ะ อ้าวเลเซอร์ ไล่ครับไล่ผ่านมาฟิลตามไปครับได้หมดหรือเปล่าลิงไปแล้วเรียบร้อยลิงไปแล้วไปต่อไม่ได้ฮะอยู่หลังป้อมฮะเอ็มไล่ไปที่ Shadow Demon บินเข้าไปอัดตักหน้าเรียบร้อยฮะ อีกสักตัวอีกสักตัวผ่านมาฟิลลงไปไม่โดนเนี่ย จ้า เอกกับพูดวิ่งก่อนดับแรกขอ
Dire's top tower is under attack.
อนุญาตพัดเลยแล้วกันฟอสหนีแต่ว่าไม่พ้นนะ
It's now you got a good.
โอเคใจ อัปเตอร์ชูดลงไปอีกหนีครับหนีสุดฤทธิ์บัตรไหล
Dire's top tower is under attack.
บัตรไหลวางลงพื้นอีกมิสไตล์แปงไปที่หัว เรียบร้อยฮะ ถือว่าดึงมาได้ไกลอยู่
Ones drink your blood. Top tower is under attack.
อาจจะอันแน่โดนดีนายรูนต่อหน้าให้เบิร์นะก็ ก็หน่อยนะน้อง
Well, I could have been invisible.
แม่ โดนดีนายรูนต่อหน้าอย่างนี้ครับ <coughs> สาเดินมาตั้งไกล วุดวิ่งก็จะไปสปายให้ ใจโลมาไกล โอ้
Dire's bottom tower is under attack.
หยุดไว้ แค่นั้นนะเปลี่ยนเป็นแวนการ์ดเนี่ยรวบไปก่อนให้ Shadow Demon นะ Plasma Field วิ่งลงไปก่อนโอ้ โห Sharpshooter อัดไปเต็มๆ
Radiant's top tower is under attack.
หน้าละลายไปหนึ่ง
Dire
smoke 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 แล้วฟัง smoke smoke ไป go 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 ไปไหนนะจ๊ะเขาจะมาแล้วจ้ะจะจูบกันแล้วจะจูบกันแล้วเจอที่เบอร์ซอฮะเอาหรือ
Dire's middle tower is under attack.
เปล่า ลิงไปก่อน Plasma Field slow ไปบัตรไหลวางลงพื้นนะแต่หนีออกได้ทันกันทั้งหมดฮะจับเขย่าไปก่อนที่เบอร์ซอฮะ โอ้แฟ
Dire's middle tower is under attack.
ก วางคอดาวช้าไปนิดนึงนะ
What's this then? Not gonna pay the toll?
อ้าวแบบนี้ไหลจะครับไฟไหลครับแบบนี้โอ้ยโดนค้อนตันแล้วตันที่จริงใจตันยังไงตีทีตันเลย เอ้
I'll get over it.
ยบัตรไม่โดน เออ สายฟ้าชิ่งไปโดนนะไม่ได้ตั้งใจลัดสายฟ้าชิ่งไปโดนเฉยๆเอม เบอร์เองก็ไม่
Its bottom tower is under attack.
เป็นไรฮะแล้วไง ครับ
Dire's top tower is under attack.
เพื่อนกูตายเหมือน กัน ก็ต้องตีบ้าน แลกป้อมกันไปนะ แต่ว่าฝั่ง ไนเทลน่าจะตีป้อมได้
Radiant's bottom tower is under attack.
ไวกว่าไหม เขามากัน5ตัว เนาะ
Dire's top tower is under attack.
ไม่กลับจริงเหรอ
The Dire have reinforced their structures.
เอมเบอร์บอกกูไม่กลับ โอเคไม่กลับ
Radiant's bottom tower is under attack.
โอเค 45 ไปแล้วหนึ่ง
Dire's top tower is under attack.
บัตรไหลวางขึ้นไปแล้วหนึ่ง
Radiant structures are fortified.
อ้าวบิง เข้าไป
Radiant's middle tower is under attack.
เอเบอร์บอกไม่กลับโอเคกลับแล้ว กลับสักที ทิมเบอร์สองไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ โอ้ บัตรไหลลงไปเฮ้ยรับเจอลงไปที่ไพมอลบีซ่า BKB ล้อครับอย่างนี้
Neat.
ไข่เย่าด้วยครับ โอ้โห ละลายอ่ะ โดนเบรกเข้าไป หัวทองเดินเข้าบ้านนะเลเซอร์ ยังไงอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะน้อง สาว
With my finger.
หุบพี่แล้วไงจ๊ะ ไม่รอดอยู่ดี เอบอก
I could smell
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวจัดการเองจ้า โอ้โอ้ไม่โอ้
Double kill!
แบบแสบๆคันๆ3ตัวเลยทีเดียว
Keen. Shoot.
มันเรียกว่า skill อะไรนะ
Oh, did that clip you?
Mana Void จะเป็นน้องฟองใช่ไหม
Dire's middle tower has fallen.
จะเป็นน้องฟองคนนั้นใช่ไหมที่จะโดนเปิด ใช่จริง ๆ ด้วยปาไปแล้วครึ่งหลอดแล้วแต่ ไหลลงไปอีก
Dire's middle tower is under attack.
ไม่เป็นไร ฮะ การเล่นเกมไม่ไปทำไมกดสิครับ ตัวรอดที่ดี โอ้โห โอ้
Dire's middle tower is under attack.
เป็นตัวตี แมวอย่างนี้ เรียบร้อยหมดครับ เก็บหมดครับถ้าโดนพี่ป้อนกู ไปแล้ว อีกครับ
Well, I could have been invisible.
เก่งมากครับนายเทล
Dire's middle tower is under attack.
ทีมนายรับย่างก็เล่นได้ดี
Radiant victory!
EU tomorrow ครับหมดแล้วมีเกมเดียว